ทุกคนอิชิอิกำลังเครียดหนักเพราะ FIFA Day ตรงกับศึกไทยดาร์บี้ คลิปนี้นะครับมาพูดถึง สอง นักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในศึกฟุตบอลเจลีกสองประเทศญี่ปุ่น อย่างเอกนิษฐ์ปัญญา ดาวเตะจากสโมสรเอฮิเมะ เอฟ ซี และเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับแนวรุกของสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรซึ่งทั้งสองคนนะครับทั้งบุ๊กทั้งเช็คนั้นแน่นอนครับเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยอยู่แล้วนะครับและทีมชาติไทยนะครับจะลงเตะในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือก พบกับทีมชาติศรีลังกาในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับแต่ก่อนหน้านั้นจะมีอุ่นเครื่องด้วยนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเจอกับอัฟกานิสถานนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีนาคมเป็นช่วงปฏิทิน FIFA Day นะครับแต่เจลีกสองนั้นไม่ได้หยุดพักให้กับช่วงปฏิทิน FIFA Day นะครับไม่เหมือนเจลีกหนึ่งนะครับและที่สำคัญวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับจะเป็นแมตช์ศึกไทยดาร์บี้ด้วยนะครับเพราะว่าเอฮิเมะ เอฟ ซี ทีมของเจ้าบุ๊กจะเปิดบ้านเจอกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรทีมของเจ้าเช็คบอกเลยนะครับว่าช่วงนั้นนี่เป็นโปรแกรมที่คาบเกี่ยวกันมากๆเลยครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับหากว่าอิชิอยากได้สมาคมก็ต้องเร่งที่จะส่งหนังสือนะครับไปให้กับสโมสรนะครับแน่นอนสโมสรญี่ปุ่นเขาปล่อยตัวอยู่แล้วนะครับพร้อมให้ความร่วมมือกับทีมชาตินะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงปฏิทิน FIFA Day ครับอย่างไรเสียสโมสรต้องปล่อยตัวมาให้แน่นะครับแต่อยู่ที่ว่าอิชิจะเลือกนักเตะตัวหลักมาเลยหรือไม่หรือจะใช้นักเตะที่มีอยู่แล้วก็ที่ดีที่สุดในไทยลีกเนี่ยลงสนามในศึก FIFA Day ครั้งนี้ที่จะประเดิมสนามเจอกับศรีลังกานะครับแฟนบอลนะครับคิดเห็นอย่างไรครับสามารถแสดงความคิดเห็นนี้กันได้นะครับว่าอิชิควรเรียกเจ้าบุ๊กกับเจ้าเช็คมาหรือไม่ในช่วงปฏิทิน FIFA Day มีนาคมนี้นะครับ